สวัสดีนะครับ หลังเลือกตั้งวันนี้เรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับว่า คุณสุเทพเทือกสุบรรณนะครับกับคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ รวมถึงกกต.สมชัยนะครับ คุณยังจะดื้อดึงกับ สิ่งที่เรียกว่าความต้องการของประชาชนไปอีกนานแค่ไหนนะครับ ก็ผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะครับ ผมเชิญชวนให้ทุกคนนะครับ เราจะช่วยกันชูป้ายนี้นะครับ ชูป้ายนี้เลยนะครับ ให้ คนเหล่านี้นะครับได้รู้กันนะครับ เราจะชูป้ายเหล่านี้ทุกครั้งที่เจอพวกเขานะครับ ไม่ว่าจะวงเสวนาวงไหนนะครับ ถ้าผมมีโอกาสไปร่วมนะครับ แล้วเจอคุณสมชัยกกต.นะครับ หรือใครก็ตามครับที่สนับสนุนให้การเลือกตั้งครั้งนี้ระส่ำระสายขนาดนี้นะครับ เราจะชูป้ายอันนี้ให้เขาชัดเจนครับ อันนี้ผมชูไว้ก่อนเลยครับ แล้วเราจะได้รู้กันครับว่าของจริงจะเป็นอะไรกันนะครับ เพราะประชาชนเริ่มทนกับคุณไม่ไหวแล้วนะครับ กติกามารยาทสังคมมีอยู่ครับ แต่คุณไม่ยอมรับเลย อีกเรื่องหนึ่งครับ ที่กำนันสุเทพบอกว่า กองกำลังนะครับ หรือคนติดอาวุธที่เข้ามาช่วยยิงสนับสนุนให้กับกปปส.นั้นไม่ใช่ กาดของกปปส.นะครับ ผมก็เชื่อครับ เชื่อตามที่คุณสุเทพพูดนะครับ ว่าเขาไม่ใช่กาดของกปปส.ครับ แต่เขาคือกองกำลังติดอาวุธของกปปส.ชัดเจนมากครับ และที่สำคัญนะครับ มีคนนำภาพบางภาพไปเปรียบเทียบกันนะครับ ภาพมันช่างคล้ายกับ ทหารที่เคยออกมายิงประชาชนเมื่อปี 2553 ซะเหลือเกิน ผมว่างานนี้เรื่องแบบนี้ กองทัพ หรือใครก็ตามครับที่ดูแลเรื่องพวกนี้อยู่ ต้องมีคำตอบให้ประชาชนครับ ประชาชนสงสัยครับ